ค่ะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ เป็นไมเกรน แล้วก็ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็มีอาการมือล็อกมือชานะคะ เป็นมานานร่วมๆ 20 ปีค่ะ แต่ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ด้วยกาแฟแม่มดคอฟฟี่กล่องนี้นะคะ วิธีการดื่มก็คือนะก็จะดื่มตอน ก่อนนอนนะคะ 1-2 แก้ว แล้วก็ตื่นเช้ามาค่ะ ตอนท้องว่างค่ะ อีก 1 แก้วนะคะ ระหว่างวันก็สามารถที่จะดื่มได้เช่นเดียวกันเมื่อดื่มนะคะ ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ อาการต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรน อาการปวดท้องประจำเดือน หรือว่าอาการมึนชาต่างๆ ก็ดีขึ้นได้นะคะ ต้องขอบคุณกาแฟแม่มดคอฟฟี่กล่องนี้ค่ะ ที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ ให้เกิดใหม่ในร่างเดิม แล้วก็เมื่อดื่มต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปี ผลอย่างที่เห็นค่ะ ผิวพรรณหน้าตาสดใสขึ้น แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยาหมออีกเลยค่ะนะใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าแม่มดคอฟฟี่ช่วยได้นะคะ แนะนำให้ทุกคนดื่มค่ะ และก็ทุกบ้านต้องมีนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยค่ะ แม่มดคอฟฟี่ค่ะ